สวัสดีครับเติ้ลนะครับเอ่อหลังจากที่เติ้ลนะครับไปเที่ยวภูเก็ตมานะครับก็ไปเล่นน้ำทะเลมาตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยครับจนทำให้ผิวมีความหมองคล้ำแล้วก็หยาบกร้านมากยิ่งขึ้นนะครับเติ้ลก็เลยหาวิธีแก้ปัญหานะครับโดยการมาปรึกษาคุณหมอนะครับที่ Qclinic นะครับแล้วก็คุณหมอนะครับได้แนะนำตัว aurawhite นะครับเป็นวิตามินผิวนะครับที่จะช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวเติ้ลนะครับให้กลับมามีออร่าเหมือนเดิมครับ ก็ยังไงนะครับฝากทุกๆคนนะครับที่สนใจเรื่องการบำรุงผิวนะครับจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็มาที่ Qclinic ได้เลยครับ ผิวสว่างกระจ่างใสต้อง aurawhite ที่ Qclinic ครับ